ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธยังเดินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และตำแหน่งมหาอุดนะครับเดือนนี้เนี่ยดาวพุธเป็นดาวประจำกายโคจรแข็งแกร่งนะตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ หลังวันที่หกก็โคจรได้อุจจาภิมุขนะครับฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับการงานคุณจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับคุณหยิบจับสิ่งใดนะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ผมเจาะไปเลยนะนะครับเมื่อดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนที่หนึ่งซึ่งเป็นเรือนแห่งตัวตนบุคลิกภาพและเรือนที่สี่เรือนแห่งบ้านที่ดินครอบครัวและจิตใจ มีผลที่น่าสนใจหลายด้านดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งด้านบุคลิกภาพและความสัมพันธ์เนี่ยนะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่หนึ่งโคจรสู่จุดที่ห้าจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแต่แต่แต่ถ้าก่อนวันที่หกนะก่อนที่จะโคจรย้ายเนี่ยอาทิตย์แรกสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยคุณอาจจะมีการจัดการเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์สินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์มีเรื่องให้ต้องวิ่งเต้นเอกสารบางอย่างเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะหรือติดต่อกับคนในบ้านคนในครอบครัวมากขึ้นมีการเดินเอกสารร่วมกับคนในครอบครัวร่วมกับคนในบ้านหรือบางท่านเนี่ยนะครับจะได้เดินเอกสารร่วมกับบุตรบริวารหรือมีการติดต่อเรื่องบ้านรถจากหลักทรัพย์กับบุตรบริวารหรือกับคนในบ้านกับญาติพี่น้องมันแปลอย่างนี้ก็ได้ จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้นหลังวันที่หกไปนะครับ ไปถึงปลายเดือนเนี่ย ท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเสน่ห์และดูมีชีวิตชีวาในสายตาผู้อื่นเพราะว่าดาวพุธไปร่วมกับดาวศุกร์ด้วยความสามารถในการสื่อสารและเจรจาของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษส่งผลให้คุณได้รับความสนใจจากผู้คนรอบตัวความสัมพันธ์ส่วนตัวและความรักจะมีความสนุกสนานและผ่อนคลายมากขึ้นด้วยนะครับ ในการพบปะหรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะในช่วงเดือนนี้จะเป็นปัจจัยที่จะส่งผลให้เกิดสิ่งที่ดี ช่วงเดือนนี้มีโอกาสมีคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางสังคมกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับมันบอกถึงความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้นะครับจะเกิดขึ้นกับวิถีของชีวิต จะส่งเสริมให้ความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้ง่ายและสามารถคิดวิเคราะห์นะครับได้ง่ายคุณจะมีไอเดียใหม่ๆนี่หรือแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งใหม่ๆได้ดีไม่ว่าจะเป็นงานการเขียนการอ่านการศิลปะหรือการทำโปรเจกต์ที่ สำคัญต่างๆของคุณหรือการทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสในการเรียนรู้เพิ่มเติมหรือพัฒนาทักษะในด้านที่เกี่ยวข้องนะกับชีวิตกับหน้างานหรือการคิดวิเคราะห์และการสื่อสารต่างๆของคุณ ในด้านของครอบครัวนะครับและบ้านนะครับมันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในครอบครัวมันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์กับภายในบ้านจะดีขึ้นมันบ่งบอกถึงจะมีการสื่อสารที่เปิดเผยและตรงไปตรงมามันบ่งบอกถึงคุณอาจจะใช้เวลาในการสร้างความสุขร่วมกันกับคนในครอบครัวมากขึ้นหรือคุณมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่สนุกสนานร่วมกับบุตรหลานหรือสมาชิกในบ้านหรือคุณจะมีกิจกรรมสำคัญในการทำอะไรบางอย่างร่วมกับลูกร่วมกับหลาน ในด้านความรักและบุตรนะครับเนื่องจากจุดที่ห้ามันเกี่ยวข้องกับความรักและบุตรบริวารลูกน้องนะครับคุณอาจจะต้องเอาใจไปผูกพันกับลูกกับหลานกับเด็กกับลูกน้องมากขึ้นหรือคุณอาจจะมีเรื่องให้จุกจิกกับลูกค้า ราศีเมถุนเนี่ยคุณมีโอกาสได้พบรักใหม่ที่มาพร้อมกับการสื่อสารที่ดีด้วยในช่วงเดือนนี้คุณจะสามารถสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและสนุกสนานกับคู่รักได้เป็นอย่างดีสำหรับคนมีคู่นอกจากนี้นะครับยังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้มีบทบาทในเรื่องของบุตรและการดูแลเด็กหรือลูกน้อง เช่นการให้คำแนะนำการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของบุตรหลานบริวารใครเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคนที่ต้องถ่ายทอดความรู้นะมีมุมดีๆนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับใครที่มีลูกน้องให้เครดิตลูกน้องให้มากบริวารจะนำความคิดสร้างสรรค์นำโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตในด้านการเงินและการลงทุนเกี่ยวข้องกับการลงทุนและโชคลาภดังนั้นนะครับ ดาวพุธที่อยู่ในตรงนี้จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสดีๆในการลงทุนระยะสั้นนะครับโดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเทคโนโลยีและการใช้ความคิดสร้างสรรค์คุณจะสามารถจัดการการเงินและการลงทุนอย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพ ช่วงจังหวะนี้นะครับยังมีดาวศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่สิบสองนะครับเป็นเรือนแห่งความสูญเสียเป็นเรือนแห่งรายจ่ายหรือเป็นเรือนแห่งการพักผ่อนและจิตวิญญาณ และเป็นจุดที่ห้าเป็นจุดแห่งความรักความคิดสร้างสรรค์โคจรนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีตุลไปจนถึงวันที่สิบหกฉะนั้นความสัมพันธ์ ในเชิงโรแมนติกจะเกิดขึ้นนะครับดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักและความงามโคจรเข้าสู่ราศีตุลเป็นตำแหน่งที่เป็นมิตรและแข็งแกร่งของดาวศุกร์บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่จะมีความสัมพันธ์ต่างๆเต็มไปด้วยความรัก เป็นช่วงที่ความโรแมนติกเป็นช่วงที่การสื่อสารที่ดีเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบตัวนะฮะ ระวังถูกปั้มนะถ้าเป็นผู้หญิงไปไหนมาไหนกับผู้ชายสองต่อสองในในช่วงนี้บางคนได้พบรักใหม่บางคนได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้แนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับความรู้ คุณอาจจะรู้สึกเปิดใจนะฮะแล้วก็ผ่อนคลายในการแสดงความรักมากขึ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วนะฮะจะดีขึ้นถ้ามันใช่คู่นะ มันอาจจะบอกถึงความสัมพันธ์แบบลับๆหรือความรักที่ต้องซ่อนเร้นหรือมันบอกถึง สิ่งที่ต้องซ่อนเร้นหรือสิ่งที่เป็นความลับความรักในช่วงนี้อาจมีลักษณะที่ซ่อนเร้นไม่เปิดเผยต่อสาธารณะหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกับคนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้หรือคุณจะมีความรู้สึกที่ต้องซ่อนในบางเรื่องของความรัก ด้านของสร้างการสร้างสรรค์และศิลปะนะครับจริงๆในช่วงนี้ใครทำงานด้านศิลปะนะการวาดภาพแต่งเพลงออกแบบการเขียนการใช้ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆจะดีมากเลยนะครับหรืองานใดๆที่คุณเนี่ยทำอยู่ลองเอาไอเดียสร้างสรรค์เนี่ยเอาไปประกอบไปจับนะคุณจะสามารถผลิตชิ้นงานที่มีคุณภาพสูงและเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนรอบข้าง create คลิป create ไอเดียต่างๆดีในช่วงเดือนนี้ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์นะการทำงานในช่วงนี้จะราบรื่นนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามศิลปะงานในที่ลับงานที่ไม่ถูกต้องบ้างนักตัวกลางตัวแทนเป็นไปในทางที่ดีงานที่ไม่ได้เรียนมางานอีกด้านทำงานอีกด้านอย่างนี้ดี ในช่วงนี้เนี่ยนะครับความสัมพันธ์ที่ดีกับบุตรบริวารบางคนจะเกิดขึ้นด้วยนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ หลัง หลังจากนี้เนี่ยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วย จะมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนหรือค่าใช้จ่ายในด้านของการพักผ่อนหรือการบันเทิงคุณอาจจะมีการใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายเติมเต็มความสุขเช่นการท่องเที่ยวการดูแลตัวเองการซื้อของสวยงามสิ่งนี้เรื่องนี้ถ้าทำในขอบเขตที่พอดีนะครับ ก็ดีนะแต่ว่าก็ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเกินจำเป็นนะในดวงชะตาจะอยากซื้อของพึงพอใจทางจิตมาก นะครับช่วงนี้เหมาะทำสมาธิเหมาะเข้าหาจิตวิญญาณด้วยนะครับ ชาวราศีพฤษราศีเมถุนในช่วงนี้นะนะครับ ไอเดียสร้างสรรค์จะดีแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ ต้องระวังบ้างเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นจุดวินาศถ้ามีอะไรที่ต้องลงทุนเยอะๆนะครับอย่าประมาท ช่วงนี้มันเหมาะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเปลี่ยนแปลงระบบงานดาวพฤหัสเป็นวินาศไปจนถึงพฤษภาปีหน้าเนี่ยไม่ฉะนั้นแปลว่างานบางงานเสียหายงานบางงานสิ้นสุดเปลี่ยนแปลง นะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของท่านในช่วงสั้นๆนี้บางคนได้ของชิ้นใหญ่เข้ามาเลยนะในเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะก็ต้องหา นักโหราศาสตร์เช็คเอาผมก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ก็ได้นะนะดูกับลูกศิษย์เนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงแบบเนี้ย เนี่ยให้ทางไลน์อย่างเงี้ยแม่นมากๆค่ะเนี่ยคือบอกแค่วันเดือนปีเกิดไว้แล้วก็ถามไว้นะครับคือเขาจะทายอนาคตหนึ่งปีแล้วก็ตอบคำถามนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้วัตถุมงคลนะผมแนะนำเป็นพระ พิฆเนศรุ่นนี้เป็นรุ่นเศรษฐีพิธีกรรมดีมากนะผมศึกษาโหราศาสตร์มาเป็นยี่สิบปีนะนะครับแล้วก็รู้วิธีการที่จะหาฤกษ์มงคลนะที่จะประกอบพิธีกรรม นะในการปลุกเสกนะครับเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆแต่ก่อนเนี่ยดวงเมืองเขาก็ต้องหาฤกษ์ดีๆลงสักเมือง นะเครื่องรางก็เช่นกันก็ต้องมีฤกษ์ดีเหมือนฤกษ์จุติใหม่นะครับอันนี้ผ่านกระบวนการอาบแสงเพ็ญที่จุดปูแล้วเนี่ยมีเพนที่ทำให้ พลังงานของเครื่องรางเราเนี่ยมีความสูงขึ้นนะครับตัวนี้นะอันนี้มีประสบการณ์นะจริงๆมีประสบการณ์เยอะมากก็เอาให้ดูคร่าวๆเนี่ย คนนี้เขาบอกว่าได้สี่แสนบาทเนี่ย พอดีบูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีไปกับอาจารย์ปรากฏว่าได้โชคจากผู้ใหญ่ใจดีมาอุปถัมภ์ได้เงินมาฟรีสี่แสนบาทเกือบไม่รอดที่ผ่านมาช็อตเงินมากๆพอบูชาพระพิฆเนศรุ่นนี้ประทานพรเงินเงินทองทองจริงๆเหลือเชื่อ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะ พวกเครื่องรางต่างๆ คนนี้เขาบอกได้ครึ่งล้านเนี่ยอัศจรรย์มากๆว่าพิฆเนศรุ่นนี้ยืนยันว่าพิธีกรรมคงดีจริงๆเขาถูกหวยต่างประเทศคนเนี้ย นะครับ หรือสำหรับท่านใดอยากจะได้เป็นแบบคู่มือเลยนะคู่มือที่รวบรวมความมงคลความร่ำรวยนี่เป็น อีบุ๊กนะครับอันนี้ผมปริ้นออกมาให้ดูเฉยๆจริงๆจะเป็นไฟล์อีบุ๊กส่งให้ทางอีเมลนะครับ ตัวนี้เป็นตำนานความเชื่อและวิธีบูชาพระโพธิสัตว์และพระอรหันต์ทั้งหมดสี่สิบเก้าพระองค์นะครับที่จะนำความมงคลรุ่งเรืองร่ำรวยมาสู่ชีวิต ในนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับต่างๆเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นพระอะไรพระโพธิสัตว์ชื่ออะไรตำนานความเชื่อวิธีบูชาบทสวดสั้นๆบทสวดนี้เชื่อว่าจะขจัดอุปสรรคขจัดความกลัวเสริมสร้างพลังและความกล้าหาญให้จิตใจ เนี่ย บทสวดนี้จะนำพาความสุขความกรุณาเมตตาบทสวดนี้จะเพิ่มความมั่งคั่งความร่ำรวยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะรวบรวมอยู่ในนี้เลยนะสำหรับท่านใดอยากจะได้มีวิธีบูชานะครับเป็น พระโพธิสัตว์และพระอรหันต์ในนิกายมหายานในทิเบตที่มีความเชื่ออย่างกว้างขวางเมื่อบูชาแล้วจะร่ำรวยและมั่งคั่งนะครับสำหรับท่านใดอยากจะได้ก็ลองสอบถามแอดมินก็จะได้เข้ากลุ่มวิเคราะห์ตัวเลขฟรีด้วย